Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
เอ๋ยโยก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคน และวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ 646 กับ ID หลักของแอดเอง และวันนี้เราก็จะมาเบียวเป็นเจ้ากาโลตามล่าเจ้าฟุบุกิกัน เพราะว่าเจ้าฟุบุกิมันเข้ามาเรียบร้อยเลยนะ return แต่เดี๋ยวแอดจะแสดงให้ดูว่าใครที่สุ่มมาเสียใจแน่ <laughs> แล้วก็นี่ทุกคน support เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยแบบสดๆเลย เป็นเจ้าเกวินนะ ซึ่งแอดโคตรจะอยากได้เพราะเจ้าเกวินอ่ะมัน buff ความไวแล้วก็มี stun แล้วก็มอบลูกไฟอีก โอ้ยครบเครื่องที่แอดอยากได้เลย แถมเป็นสายต่อสู้พอดีที่ทีมแอดขาด แต่ว่ามาทุกคนเดี๋ยวแอดพาไปดูทีมกันก่อน ถ้าแอดเติมเพิ่มอ่ะมันก็จะไม่ใช่เจ้าอัศวินงบ 12 คูปองที่เราทำกันมาตั้งใจทำกันมาตั้งแต่แรกดูดิ ทีมเรามันต้องเป็นสายถูกสิ แต่ดูทุกคน นี่ถ้าเราใส่ด้วงเข้าไปนะ อนาคตเราเอาด้วงแน่นอน แต่ถ้าเดี๋ยวแอดขอหาตัวมาแทนเกลวินก่อนนี่ เกลวินเป็นสายต่อสู้ทุกคนดูดิ เราก็จะใช้คอซอมบี้ได้เหมือนเดิมนะแบบลื่นๆเลยทุกคน เห็นแล้วแบบน่าสนใจมากๆ แต่ว่าแอดก็ตั้งใจไว้แล้วไงว่าเราจะไม่เติมเยอะเพราะงั้นอย่าเพิ่งโลภเอาเท่าที่มีไปก่อน <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูนะทุกคน อีกกรณีหนึ่งคือแอดมีลูกแก้วเจ้าซอมบี้แมนอยู่ ซึ่งซอมบี้แมนอ่ะมันมอบ ลูกไฟให้ได้เหมือนกันนะร่าง SSR บวกอ่ะแต่ว่าเราก็จำเป็นต้องใช้คอมันไง แล้วก็ไอกิจกรรมนั้นเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนที่แอดหวังว่าจะเอาหินจากมันเนี่ย สุดท้ายแจกลูกแก้วแล้วก็แจกกล่องหินดู <laughs> แจกมาแค่กล่องเดียว แล้วก็ลูกแก้วมีเจ้าแฟดแล้วก็เมทัลไนท์แล้วก็เจ้าราชาใต้ดิน ซึ่ง โคตรจะเคืองใจตรงที่ มันเอาหินมาขายแต่เป็นหินปีศาจอย่างเดียวล้วนๆโอ้โห เกม เหมือนจะอยากแจกแต่ก็ยังกักเอาไว้ดูดิทุกคน แถมแพ็คสัปดาห์ที่2ก็มีแต่สายเติมเลยว่ะอันนี้โอ้โหแต่ว่าใครจะไปเติมวะสำหรับคนรีบมั้ง ก็ถ้าถามแอดว่าเอาตัวไหนคุ้มใน3ตัวนี้สำหรับแอดนะเมทัลไนท์คือเก่งที่สุดแล้วมั้งเนี่ยในนี่แต่ว่าถ้าทีมใครขาด <laughs> ถ้าทีมลิ้นพันอีกละถ้าทีมใครขาดตัว boost ความไวก็เจ้าแฟดแต่ว่า แฟดมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าโซดิกอยู่ดีนะในความคิดแอดอะ ก่อนอื่นรับกล่องมาเลยแต่ว่าแอดจะยังไม่เลือกแล้วกันอนาคตค่อยว่ากันนะไอ้กล่องเนี้ย ซึ่งก็ทุกคนน่าจะมีเจ้าราชาใต้ดินกันอยู่แล้วแหละเกมมันแจกอยู่แล้วก็เดี๋ยวต้องมาเลือกกันว่าไอ้2ตัวเนี้ยจะเอาอะไร ซึ่งแอดก็จะยังไม่เลือกวันนี้หรอกแต่ว่าเมทัลไนท์มันดีนะทุกคนมี stun เหมือนกัน แถมทีมแอดถ้าจะเล่นคอซอมบี้ก็ใส่เมทัลไนได้อีกก็เฮ้ยใกล้ถึงแล้วค่อยมาว่าละกันแถมตอนนี้ตั๋วดำแอดดองได้140ใบเรียบร้อย เจ้าฟุบุกิใครที่มือบอลไปสุ่มมันเหมือนกับเจ้าราชาจิงโจ้จิงโจ้โดนแอดหวดแน่ใน EP นี้เฮ้ยแอดซีรับบทเป็นเจ้ากาโลมาตามล่าเพราะงั้นเดี๋ยวไปดูแล้วกันเหตุผลที่แอดไม่ค่อยเชียร์ให้เอาเจ้าฟุบุกิ เดี๋ยวไปดูแอดขอหาทีมแป๊บ และแอดก็เจอทีมที่เหมาะสมกับการหวดอีกเรียบร้อยดูดิทุกคนเขาสุ่มฟุบุกิมามี3 UR แล้วก็3 SSR บวกแบบนี้เฮ้ย แต่ว่าแอดมีแค่ UR ตัวเดียวนั่นก็คือเจ้าอัศวินเดี๋ยวได้รู้เลยว่าอัศวินคือพ่อทุกสถาบันนะปัจจุบันนี้ดูดิเฮ้ยเจ้ากระบองเหล็กไม่ได้เล่นแล้วก็อีกาซานายไล่หวดไปก่อนหนึ่งที มาแล้วก็ passive จากกลยุทธ์รัวๆแบบนี้คือโคตรดีเลยพอมีกลยุทธ์ถึงพลังเรามันจะลดไปหน่อยแต่ดูนะทุกคนที่มันคุ้มคือเจ้าซูเปอร์ดาร์กชายเรานี่แหละมันได้ออกไปปั่นแล้วมันก็เพิ่มเม็ด gem ให้แถวหลังแต่ว่าถ้าถามว่ามันพอจะรับมือกับ damage ที่เขาถาโถมมาได้ไหมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ <laughs> อันนี้คือเขายังไม่ทันได้ออกนะนี่ของจริงมาแล้วนี่ถ้าเรื่องความแรงอะโอเคใครชอบมันอะก็ได้อยู่ทุกคนแต่ถ้าเอามาชนกับอัศวินตรงๆแอดว่ามันยังไม่ไหวนะก็เลยไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้ามันลูกรักใครอะก็สุ่มไปเลยอย่าได้ซีเรียสแถมรวยก็เอาเลยพี่ชายมาเจ้าซุยหลิวอวดมาแล้วดอกนี้แล้วก็แถวหลังเราไม่น่ารอดนะ <laughs> โอเคมีพี่ซุปเปอร์ดาร์กชายรอดอยู่ตัวเอาแตก <laughs> แล้วก็ปาดไปโอเค มาทุกคนรอบนี้ยังปาดไม่ค่อยเข้าแต่ดูกลับมาปาดใหม่ได้เรื่อยๆเรียบร้อยเจ้าราชาทะเลลึกเขาล่วงแล้วก็ไล่สับกันต่อแบบรวดเร็วมา เอาเจ้าซอมบี้เรามันยังไม่ลุกขึ้นมาเนี่ย <laughs> มันลุกมายังว่าทุกคนแล้วเขาก็ปั่นเข้ามาก่อนเลยเพราะเขาไวกว่าเราแต่ว่าอย่าให้แอดตายเถอะเพราะว่าถ้าแอดตายเมื่อไหร่แอดก็กลับมาฟันแค่นั้นแหละ บอกเลยว่าเหมือนเจ้ากาโลเลยทุกคนเจ้าอัศวินเนี่ย <laughs> ยิ่งเจ็บยิ่งแข็งแกร่งขึ้นยิ่งจะกลายร่างไปเป็นปีศาจเต็มที่ละ <laughs> ดูต่อยมาเฮ้อต่อยมาได้ทั้งวันน่ะแล้วก็โดนแอดสับส่วนคืนไปเลือดจะหมดหลอดอยู่แล้วแล้วก็สับซ้ำไปดอกนี้ยังอีกยังไม่ตายแต่ว่าลูกไฟแอดไม่มีเพราะว่าเจ้าซอมบี้ไม่ลุกมาแปะกระดูกหักให้นี่รอบนี้แปะมาเรียบร้อยรอดูพอได้แปะลูกไฟก็เด้ง แอดควรใส่ให้เจ้าซอมบี้มันลุกไวๆไหมทุกคนแอดก็ไม่เข้าใจวะมาถึงจะได้ลูกไฟนี่แหละที่แอดบอกว่าอยากได้ลูกไฟเริ่มต้นแถมมาอีกสัก2ลูกแอดจะมีแน่นอนลูกไฟไว้ใช้ใน turn ถัดๆไปโอ้โหสับมาเลยแล้วก็เรียบร้อยได้เวลาตายแล้วเจ้าซุยริวเรียบร้อยจริงๆแล้วก็ปาดย้ำไปที่ซูเปอร์ดาร์กชายก็ อย่างที่ทุกคนเห็นแหละเป็นไงทีมเขามีถึง3 UR 3 SSR บวกแต่ว่า นี่ ให้ภาพมันเป็นคำตอบ ก็เสร็จเราเรียบร้อยทีมแรกโดนเราหวดไปเรียบร้อย นี่ไงมีรูปร่างก็ต้องมีตัวละครเพราะงั้นก็มา และรอบนี้เขามี1 UR เหมือนกับเราทีมก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวมาดูเลยว่าใครมันจะตึงกว่ากัน นี่คือการดวล 1-1 ระหว่าง UR กับ UR นี่อย่างรอบนี้แค่ปาดจากการไล่โจมตีจากกลยุทธ์ มาอีกแล้วกลยุทธ์แอดและก็ปั่นเป็นดอกนี้เสริมแก่งให้แถวหลังและโอ้ยถ้าเป็นเล่นทีมตรงข้ามก็มีไล่โจมตีจากกลยุทธ์เหมือนกันว่าทุกคนแต่ว่า ยังพวกคลิปพวกนี้แอดซียังไม่ให้ค่า และดูนี่เขาปั่นออกมาแล้วเจ้าฟุบุกิ แรงไหมโอ้โห ระเบิดตายไป2ตัวและก็อันติของจริงรอบนี้แถมยังมีโอ้โห passive ของเจ้าราชาทะเลลึกแปลว่าเขาจะปั่นเรามาถึง3ครั้งติดติดโอ้ยตึงตึงเยอะเนี่ยทำเป็นเล่นแต่ว่าโอ้ยเราติดโลไม่ย่อท้อถึง4ตัวดูดิทุกคน โอ้ยติดจากกับเจ้า ตัวอะไรวะไอ้นึกลืมชื่อแต่ว่าเราฝันไปก่อนโอเค <laughs> มัวแต่นึกชื่ออยู่อะทุกคนโกเคซึ UR นี่แหละติดเป็นรูปไม้กางเขนแบบนี้เลย แต่ว่ามาเราฝันเดือดๆไปเรียบร้อยแล้วก็ไล่โจมตีอีกโอเคไม่แรงหรอกทุกคนจากการไล่โจมตีอะ มาเขาปักไปเรียบร้อยเอ้ยเห็นไหมทุกคน ทุกคนรอดูนะว่าถ้าเจ้าซอมบี้เราอ่ะมันได้ลุกมาแล้วก็มายิงปกติอ่ะบอกเลยว่ารอบถัดมาดูดิลูกไฟเรามีถึง7ลูกแล้วก็เขาซัดมาเอาให้ตายหน่อยถ้าตายเดี๋ยวก็รู้ว่าใครที่สวย เฮ้ย ถ้าอัศวินผมตายอ่ะคุณสวยแน่นอน โอ้ยเบื่อการไล่โจมตีแบบนี้เหมือนกันนะ <laughs> ต้องมานั่งรอมันปล่อย skill เรื่อยๆและเขาก็ไล่โจมตีมาโอเคตายไหมไม่ตายโอ้ยตายและก็กลับมาไล่ฟันดอกนี้ปู่บอมซีมองเท่งไปเรียบร้อยอุ้ยและทีมตรงข้ามมี rune เรียบร้อยแล้วด้วยแต่ว่าตอนนี้แอดมีแค่ rune เดียวคือ rune โล่อมตะนะยังทำ rune อื่นยังไม่ได้เลยอยากเปิดได้ไวๆเหมือนกันแล้วโอเคเจนอสเขาลงไปนอนแล้ว ตอนนี้เหลือ2-2ก็มาได้เวลาไล่โอ้โหยังไล่โจมตีอีกยังไม่ถึงอีกเหรอ ทีมตรงข้ามเหลือพี่ซูเปอร์ดาร์กชายซึ่งมีประโยชน์กว่าเจ้าซอมบี้แมนเราแน่นอน แอดซีดิสเครดิตซอมบี้แมนแม่งทุก EP เลย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ มันลุกขึ้นมายิงก็ไม่ได้แรง แถมบางทีเรามีลูกไฟอยู่ ถ้ามันไม่ยิงธรรมดานะ แล้วมันใช้ ulti คือเปลืองลูกไฟมากๆเฮ้ย และตายกลับมาฟันใหม่รอบนี้ อุ้ยทำไมไม่ค่อยเข้าวะ แต่เดี๋ยวรอดูโอเค เมื่อกี้น่าจะเป็นไล่โจมตีนะ แอดดูไม่ทันหรือเปล่าโอเคอ๋อเมื่อกี้ตายแล้วก็กลับมาฟันใหม่ โอ้ยมันฟันกันบ่อยเกิน SC เบลอ มาทุกคนใกล้ยังอีกน่าจะ turn นี้แหละ เพราะว่าเม็ด gem ที่เจ้าฟุบุกิมีเหลือน้อยลงทุกทีโอเค แล้วก็ไล่ปั่นมาอีกทีโอ้ยเขาก็ buff ให้ได้เรื่อยๆว่ะเพิ่มเม็ด gem ให้เรื่อยๆ แต่ว่ารอดูว่าแอดจะปาดทะลุไหมนี่ขนาดว่าแอดไม่ได้ใส่แบบว่า HP เยอะมากนะทุกคน เพราะว่าแอดยังไม่ได้ของทอง HP ถึง3ช่อง4ช่องเลย เพิ่งมีแค่ช่องเดียว และก็ปาดเจ้าฟุบุกิตุยไปเป็นที่เรียบร้อย และก็ถึงเวลาของพี่ซูเปอร์ยังไล่โจมตี พอใส่มามัน ulti บ่อยๆแอดซีภาคไปก็เบื่อไปเด้อทุกคน <laughs> ขออภัยด้วยถ้าผิดพลาด มา แล้วเขาก็อุ้ยทำไมซูเปอร์ดาร์กชายเขามันไวจังวะทุกคน โอเคไล่โจมตีก่อนยังไม่ใช่ของจริง แต่ว่าตอนนี้ซอมบี้แมนเราได้ตุยจริงแล้วก็ออกจาก map ไปแล้ว แต่ว่าดูปาดทีเดียวเม็ด gem กลับมาเหลือเพียงแค่3เม็ดจากเยอะๆ <laughs> damage มันจัดจ้านจริงๆทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือตัวแท้งดีๆด้วย ตอนนี้แอดรอเลยรอเจ้าด้วงเข้ามา แล้วเดี๋ยวรู้กันเลยว่าตอนนั้นเราจะมีทั้งตัวแท้งที่ทำ damage ได้แล้วก็ตัว damage คนมันอวยฟุบุกิอันนะ เฮ้ยกดไลค์ให้เลย เป็นกำลังใจให้กับคนที่เล่นตัวอวยของตัวเองนะ ก็มีแนวทางชัดเจน ก็ถ้าแอดอ่ะมันมีเจ้าหมา UR เข้ามาจริงๆนะ แอดก็คงจะเลือกสุ่มอ่ะถึงมันจะไม่เก่งกับทุกคนเข้าใจไหมแอดก็เข้าใจคนที่อยากเล่นตัวอวยอยู่นะ แต่ว่าเฮ้ยก็ต้องยอมเป็นกระสอบทรายในละกันยาง อันนี้ยังไม่แรง <laughs> ไล่โจมตีจากกลยุทธ์รออยู่ถ้าเมื่อกี้อ่ะถ้าสมมติมันติด passive จากเจ้าราชาแล้วได้ไล่ปาดปาดเข้าฟุบุกิอะไรทุกคนคิดว่าฟุบุกิจะตายปะ <laughs> แอดคิดว่าตายวะ หลายรอบแล้วนะมา โอเคเขา buff ความไวอยู่ยังไม่ถึงสักที ก็ ฟุบุกิอ่ะแอดก็คิดว่ามันไม่แปลกนะที่คนจะอยากได้มันเพราะว่าดูดิทุกคน skill ก็สวยแรงก็แรงแต่ติดแค่อย่างเดียวมันตุยง่ายไปตอนที่สมมติว่าเจ้าอัศวินมันกลับมาในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆแบบเนี้ย เซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆแอดก็เลยคิดว่ามันไม่คุ้มมันแหละแต่ก็เข้าใจอยู่เฮ้ยพูดย้อนแย้งกันแต่ว่านี่ไงล่ะอุ้ยปาดไปเฮ้ยทนมือทนเท้าอยู่ดูดิปาดทีเดียวฟุบุกิไม่ตายไปพร้อมกันกับตัวข้างหลังแปลว่าน้องก็เก่งอยู่กดไลค์ให้แต่ถ้าจะชนะพี่อ่ะมันก็ยากหน่อยนะน้อง <laughs> นี่จะปลอบใจหรือว่าจะตอกย้ำก็ไม่รู้ดูเอาดูเอาทุกคน และก็ปาดรอบนี้เจ้าโซนิกหายไปเป็นที่เรียบร้อย แอดคิดว่าเกมนี้ไม่น่าจะยาววะ ยิ่งเขาปั่นเข้ามาแรงเท่าไหร่ แอดซีก็กลับมาฟันคืนแรงเท่านั้นแล้วก็ตุย <laughs> เฮ้ย แอดซีเลือกถูกแล้วที่เลือกปั้นเจ้าอัศวินตัวนี้นะก็ถ้าใครอยากได้มันก็ตามมาดูที่เพจแอดได้แล้วกัน เพราะว่าเพจแอดอะทั้งซื้อขายก็มีหมดแหละทุกคน ลองทักกันมา ลองมาใช้บริการกันได้ จะฟงจะฟาร์มจะดันพลังก็มีเผื่อทุกคนติดใจก็จะได้ติดกันยาวๆ มาสนับสนุนแอดด้วยแล้วกัน เฮ้ย คนนี้ ไม่เอาไม่เอา ขอหาทีมที่ดูน่าสนใจกว่านี้ก่อนละกัน มีใครอีกมั่งไหมเนี่ย มา คนนี้เหรออุ้ย คนนี้มีราชาใต้ดินแบบนี้มา ขอลองหน่อยละกัน 1 UR 2 SSR บวก คล้ายๆเราอีกแล้ว แต่เปลี่ยนจากราชาทะเลลึกเป็นราชาใต้ดิน คนอยู่ในน้ำกับคนบนบกนี่ไงล่ะ อุ้ย <laughs> เฮ้ย เราเพิ่งพูดกันไป ถ้ามันติด passive ของราชา แล้วได้ปาดก่อนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนเห็นยัง โอ้ยฟุบุกิไม่ได้เล่นเลย เรียบร้อย มาได้เวลาแล้วแหละใกล้จบเกมแล้ว ถ้าเจ้าอัศวินเราไปปาดอีกหนึ่งรอบแอดคิดว่าเจ้าสองตัวที่ยืนต่อหน้าอัศวินเราก็ไม่น่าจะรอด ถึงเขาจะหนีตายด้วยการเพิ่มเม็ดเจมเข้าไป แต่ว่าเลือดก็แทบจะไม่มีแล้ว <laughs> คลิปนี้คนที่สุ่มฟุบุกิจะโกรธจะเกลียดแอดมาเนี่ย แอดแค่แซวเล่นด้วยเข้าใจอยู่ว่าคนชอบตัวอวยดูดิ โอ้ย ตายแบบรวดเร็วจบเกมแบบเร็วเวอร์ <laughs> ใครที่อยากได้อัศวินก็นั่นแหละทุกคนอย่างที่แอดบอกตามมาที่เพจได้มาใช้บริการแล้วก็มาอุดหนุนแอดด้วยละกัน ถือว่าเป็นค่าขนมให้แอดซีตัวน้อยๆคนนี้ <laughs> จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันทุกคนแอดก็ใกล้จะซื้อตั๋วดำได้ครบแล้วเนี่ย ก็ patch หน้าหรือว่าตู้หน้ามาก็อีก 36 ใบก็ครบ 180 ใบพอดี ก็ยาวๆแล้วกันรอดูเลยแอดซีจะตึงแน่นอน <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนใครอยากได้ไอดีตึงๆตามมาที่เพจหลอนตังแล้วเนี่ยยิ่งพูดยิ่งหลอนตัง <laughs> แล้วก็คลิปนี้ไปแล้วทุกคนไม่มีอะไรมากแล้ว เจอกันคลิปหน้า See you โบ เรือเลยรอเลยเจ้าด้วงตัวนี้ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งรั่วจะบ้าใครดูจบก็คอมเมนต์ให้แอดด้วยละกัน แล้วก็กดไลค์ด้วยขอร้องละกดติดตามด้วยกดติดตามกดติดตาม เจอกันคลิปหน้า See you bro ไปจริง